สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีนพศิลป์ภูสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล พันตำรวจเอกกิติศักดิ์สะทองออยพันตำรวจเอกนิวัฒน์พึ่งอุทัยศรีรองผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยชุดสืบสวนนครบาลร่วมกันทำการจับกุมตัวนายธีรพงศ์หรือโด้วงขาวอายุ 30 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาลงวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 ในข้อหาความผิดฉ้อโกงประชาชนนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมโดยน่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน โดยขณะเข้าทำการจับกุมได้ทำการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานเล็งอาวุธปืนใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหลบหนีไป นางสาวประภาดาจ้อยอุดมอายุ 46 ปี และนางสาวธนาวันอรุณเมตตาอายุ 36 ปี ตรวจยึดของกลางอาวุธปืนไทยประดิษฐ์.381 กระบอกพร้อมซองกระสุนปืน 2 ซองเครื่องกระสุนปืนขนาด.38 16 นัดยาไอซ์น้ำหนักประมาณ 18 กรัมยาบ้า 8 เม็ดอุปกรณ์การเสพและจำหน่าย โดยกล่าวหาผู้ต้องหาทั้งหมดว่าร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยมีไว้เพื่อจำหน่ายผิดกฎหมายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน สืบนครบาลได้ทำการสืบสวนติดตามจับกุมตัวนายธีรพลผู้ต้องหาภายในซอยโพปั้นแขวงดินแดงเขตกรุงเทพมหานคร ร้อยตำรวจเอกโสรชาติดาวเรืองรองสารวัตรสืบสวนกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลกับพวกได้ติดตามเพื่อจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับในความผิดฐานทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยบุคคลดังกล่าวเป็นผู้พักอาศัยที่บ้านเลขที่ 580/152 ซอยโพปั้นแยก 8 เจ้าหน้าที่ได้ซุ่มอยู่บริเวณใกล้เคียงและพบบุคคลตามหมายจับปรากฏตัวภายในบ้านหลังดังกล่าวและกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda PCX สีน้ำเงินดำออกมาจากบ้านหลังดังกล่าวจึงได้เข้าแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ผู้ต้องหาไม่ยอมหยุดรถพร้อมเร่งเครื่องยนต์หลบหนีมุ่งหน้าไปยังท้ายซอยโพปั้นแยก 8 มีตำรวจขับขี่รถจักรยานยนต์ติดตามจนถึงบริเวณจุดเกิดเหตุ ผู้ต้องหาได้ประสบอุบัติเหตุและรถจักรยานยนต์คันที่ก่อเหตุขับขี่ได้ล้มลงผู้ต้องหาจึงนำอาวุธปืนที่ติดตัวมาชี้เล็งใส่ร้อยตำรวจเอกสุรชาติ ได้นำอาวุธปืนติดตัวมายิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดเพื่อหยุดผู้ก่อเหตุแต่ผู้ก่อเหตุวิ่งหลบหนีไปจากที่เกิดเหตุ ชุดสืบนครบาลพบตัวผู้ต้องหาบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อสาขาถนนโชคชัย 4 แยก 24 แขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครหลังจากนั้นผู้ต้องหาได้พาไปยังห้องพัก อภิญญาเพลสถนนโชคชัย 4 จากการตรวจค้นในห้องดังกล่าวพบนางสาวประภาดาอายุ 46 ปีและนางสาวธนาวันอายุ 36 ปีพักอยู่อาศัย โดยพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์.38 ซองกระสุนปืน2ซอง เครื่องกระสุนปืนขนาด.38 16 นัด ยาไอซ์ 18 กรัม ยาบ้า 8 เม็ด อุปกรณ์การเสพ โดยตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง มีไว้เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย อันเป็นการกระทำเพื่อการค้า และก่อให้เกิดการแพร่กระจายในหมู่ประชาชน และร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน ตำรวจสืบสวนนครบาลจึงได้นำตัวมาสอบสวน เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ไอ้ โดเป้หน่อยนะครับเป็นข้อแจ้งข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนนะครับไว้ในความครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
แจ้งมึงไม่ได้รับ
เดี๋ยวฟังต่อเลย และร่วมกันมีอาวุธร่วมกันมียาเสพติด ให้โทษประเภทที่หนึ่งนะครับ ดูเอานี่คือยาอะไร
ยาครับ
ยาไอซ์แล้วนี่ยาอะไร
ยาบ้า
ยาบ้า
อันนั้นน่ะ
เนี่ยดูดิ เจอปืนที่ไหน
จะบอกเลยพี่
อยู่กลางห้อง
กลางห้อง
ห้องอยู่ห้องเราด้วย แล้วถ้ามันบอกไม่ใช่ปืนมันเนี่ยจะต้องใครจะรับผิดชอบ สมมุติถ้ามันไม่บอกว่าเป็นปืนมันใครต้องรับผิดชอบรู้ไหมตอบดิ ให้ สำนึกแล้วเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเข้าใจไหม
ผมไม่ใช่พี่
ใช้ดูนะ
โจครับ ดูได้พี่ ไปหล่นแล้วก็
50 กว่าครับ
ที่ฟังมาเนี่ยเขารักเองจะตาย
ผมไม่ฟังนะ
ยาก็ติด ปล่อยก็ปล่อย ปืนก็พกเจอตำรวจก็จะสู้ ที่โดนข้อหาอะไรมาเนี่ย เรื่องอะไร
ไม่ทราบนะนี่พรบคอมครับเขา
เรื่องอะไรล่ะ
คือเขาซื้อบัญชีผมไปรับโอนเงินไปครับ
ซื้อบัญชี
คนเนี้ยคนที่ซื้อไปเนี่ยเขาเป็นโอนเงินมา
ใครอ่ะคนนั้น
เป็นรุ่นน้องครับชื่อบัณฑิตให้เขาให้ปากคำเราบัณฑิตสมัย
เขาซื้อบัญชีไปเท่าไหร่
5,000 บาทครับผม
รู้นี่ว่ามีหมาย
ครับรู้ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่เรื่องที่ โด้กำลังทำเนี่ยมันหนักกว่าหมายนี่นะ
ใช่รู้แล้วครับ
รู้ไหม
รู้ครับ แต่ตอนที่ทำมันไม่ได้คิดถึงตรงนั้น
นี่
คิดแค่ไม่อยาก
30นะ
ครับ
วันนี้ถือว่าโชคดีนะ
ครับ
ถ้าวันหน้า ยังทำกับ ลูกน้องผมสืบนครบาลแบบนี้นะ จะหาว่าผมไม่ดีไม่ได้นะ พูดให้ตรงนี้เลย
ครับขอโทษ
ผมพูดให้ตรงนี้เลย